สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ วันศุกร์นะครับ มาดูกันนะครับ คนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 9 ตุลาคม 2564 คนเกิดวันศุกร์ดวงดีของคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ คนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับ เรื่องของจินตนาการ เรื่องของความเพ้อฝันนะครับ การใช้อารมณ์บรรเจิด คิด สร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยดีมากๆนะคนเกิดวันศุกร์นะจะโดดเด่นเรื่องพวกนี้ แล้วก็ การคิดการฝันการจินตนาการของคุณเนี่ยมันจะนำโชคนำลาภนะฮะเรื่องของเงินทองความสำเร็จของการงานนะครับ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ความคิด จินตนาการความสร้างสรรค์ต่างๆดีหมดเลยนะเช่นพวกครีเอทีฟนะยุคนี้นะครับคำว่าครีเอทีฟก็คือคนที่มีหน้าที่คิดงานนะครับ หรือครีเอทีฟนี่ไม่ได้หมายความแค่โฆษณานะครับอาจจะครีเอทีฟในหลายๆด้าน สร้างสรรค์นะฮะงานศิลปะก็ได้ งานเกี่ยวกับการเขียนนะครับงานเขียน บางคนเนี่ยถ่ายทอดออกมาเป็นบทกวีเป็นบทประพันธ์นะครับเขียนหนังสือ บางคนวาดรูปนะใช้จินตนาการวาดรูปนะครับถ่ายรูปหรืองานศิลปะงานที่ต้องใช้ความคิดแต่งเพลงได้หมดเลยนะครับ งานของคนช่างฝันนะประมาณนี้นะครับสามารถ ทำให้เกิดเป็นช่วงเวลาดีเป็นสัปดาห์ที่เฮงมากๆนะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะครับ หรือถ้าคุณไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความสร้างสรรค์ใดๆเลยก็ตามนะครับ สัปดาห์นี้ ถ้าคุณมีความฝัน ถ้าคุณกำลังฝันอะไรหรือคุณกำลังต้องการอะไรแล้วฝันอยากได้นะครับ ความฝันของคุณอาจจะเป็นจริงก็ได้นะเพราะมันหมายถึงดวงดีของคนเกิดวันศุกร์ที่เกี่ยวกับเรื่องความฝันนะครับฝันอาจจะเป็นจริงหนึ่งละ หรือถ้าคุณฝันแล้วคุณจำความฝันได้นะครับ คุณอาจจะฝันดีหรือฝันแล้วนำโชค มาให้ก็ได้นะครับ มันตีความไปได้หลายเรื่องนะครับแต่ที่แน่ๆ ถ้าเป็นเรื่องของจินตนาการเรื่องของความฝันสิ่งเหล่านี้ที่เข้ามาพัวพันกับคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ จะล้วนแล้วแต่นำสิ่งดีๆมาให้นะครับ หรือนำโชคมาให้ นะ การเป็นสัปดาห์ที่ เอาแค่แบบ เบาๆนะดูหนังดูละครดูซีรีส์ก็จะนำความรู้สึกดีๆมาให้กับคุณแล้วล่ะนะ ซึ่ง แค่นั้นก็อาจจะถือว่าโชคดีก็ได้นะครับทำให้มีความสุขทำให้ มีพลังหรืออาจจะมีแรงบันดาลใจมา inspire ให้คุณแบบสามารถเอาความคิด กับสิ่งที่คุณเพลิดเพลินที่คุณดูมาเนี่ยไปใช้สร้างสรรค์ในการงานในเงินในการสร้างเงินสร้างของคุณต่อก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องอื่นเช่นความรักนะครับการงานการเงินก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องฝันนี่แหละนะครับก็ดีใช้จินตนาการของคุณให้มากที่สุดในสัปดาห์นี้แล้วกัน จะส่งผลดี ถ้าเป็นความรักก็อาจจะหมายถึง อาจจะยังต้องฝันฝันไปก่อนนะ เนาะ ก็มันเขาอาจจะยังไม่มานะสำหรับคนโสดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร มันอย่างน้อยก็มีความสุขนะเจอกันในฝันก็ยังดีนะไพ่ขึ้นมาอย่างนั้นว่า ก็มีความสุขแล้วแค่ฝันเห็นก็มีความสุขแล้วนะครับอาจจะยังไม่มีความก้าวหน้าเท่าไหร่นะครับแค่ฝันแต่ก็มีความสุขก็เป็นด้านดีเช่นกัน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ถ้วยเต็มไปหมดนะครับคือความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันพยายาม แบ่งปันความรู้สึกดีๆต่อกันก็จะทำให้ความรักของคุณเบิกบานและแช่มชื่นต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายของคนเกิดวันศุกร์นะครับที่ต้องระวังในสัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็อาจจะหมายถึงการพูด การคุยการเจรจานะครับอาจจะต้องระวังหน่อย นะครับ พูดคุยคุณมีจินตนาการที่ดีในสัปดาห์นี้แต่การพูดของคุณ แม้ว่ามันจะเป็นคนที่พูดเก่ง มีเสน่ห์อยู่แล้วในตัวนะครับแต่ต้องเป็นสัปดาห์ที่ระมัดระวังคำพูดคำจาสักหน่อยนะงั้นจะพูดอะไรคิดดีๆไตร่ตรองก่อนนะครับอย่าเอาแต่พูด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 ด้วยความคล่องอะนะครับแต่ไม่ทันคิดไม่ทันระวังไม่ทันใช้เหตุและผลนะครับถ้าคุณ พูดด้วยความไตร่ตรองอย่างดีแล้วและมีสติ อยู่กับการพูดของคุณในทุกๆคำพูด ก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าพูดโดยที่ไม่ทันยั้งคิด อาจจะสร้างปัญหาได้นะครับ รวมถึงการออกไปสู่สังคมนะครับไม่ว่าจะออกไปจริงๆนะเดินทางออกไปไปร่วมสังคม หรือการออกสังคมที่มันเป็นสังคมแบบทุกวันนี้เป็น virtual เป็นการออกสังคมทางออนไลน์ก็แล้วแต่ ระมัดระวังหน่อยนะครับ คุณอาจจะดูโดดเด่นแหละแต่คุณอาจจะเด่น จนมันเกินงามก็ได้งั้นก็ ลองถ่อมเนื้อถ่อมตัว ลองวางตัวให้ ไม่ต้องเด่นเกินหน้าคนอื่นมากจนเกินไปนะครับอาจจะส่งผลที่ไม่ดีนักนะอย่างมากหรืออย่างน้อยก็คือถูกมองไม่ดีก็ได้นะถูกหมั่นไส้อะไรเงี้ยงั้นก็ต้องระวังอย่าเด่นเกินใครจนเกินไปนะครับนั่นคือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือน แล้วก็อาจจะหมายถึงบุคคลนะครับสัปดาห์นี้ถ้าคุณเจอใครที่เป็น ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นเพศชาย ที่ มีลักษณะที่ดูดีทีเดียวนะครับเขาดูเป็นคนที่ดูดีมาก มีคนเป็นคนฉลาดเป็นคนพูดเก่งเป็นคนดูมีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีสถานะที่ดีมากๆในสังคม โดยปกติน่าจะโอเคนะครับแต่สัปดาห์นี้ถ้าคุณเจอใครที่มีลักษณะนี้หรือมีใครในชีวิตคุณที่เป็นลักษณะไทป์แบบนี้นะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับคนเกิดวันศุกร์ อย่าเข้าไปยุ่งหรืออย่าเข้าไปใกล้หรือถ้าต้องเจอจริงๆเลี่ยงไม่ได้นะครับก็ระมัดระวังคำพูดของคุณเวลาพูดคุยกับเขานะครับบางทีอาจจะพูดผิดหูและสร้างปัญหากับคุณก็ได้นะยิ่งถ้าเขามีฐานะที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับคุณแล้วมีพระเดชพระคุณ มีความเกี่ยวข้องกับคุณที่เขาสามารถสั่งลงโทษอะไรคุณได้นี่ยิ่งต้องระวังนะเช่นเป็นลูกค้าของคุณเป็นพ่อแม่ของคุณ เป็นเจ้านายคุณ นะหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์ของคุณนะให้คุณให้โทษคุณได้เนี่ยต้องระวังนะครับเจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงเวลาถ้าต้องเจอนะครับเข้าใกล้นะยอมรับนับถืออ่อนน้อมถ่อมตนก็จะได้ทำให้เขาไม่รู้สึก แย่กับคุณนะครับโดยประมาณนี้ส่วนเรื่องสุขภาพก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับอย่างมากก็อาจจะเป็นเรื่องของพวก นั่งนานนะครับทำงานอยู่ในท่าเดิมนานๆนะพวกออฟฟิศซินโดรมนะปวด หลังปวดเอวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ กายบริหารนะครับอย่าอยู่เฉยๆแล้วก็เปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับจะได้ลดอาการปัญหานี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันศุกร์นะครับรับพรไปเลยนะครับ โอ้ดีมากเลยสัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์ก็ขอให้เป็นสัปดาห์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีแล้วก็ขอให้มีความสดใสร่าเริงเหมือนเด็กๆนะครับออกไปรับแสงแดดนะครับรับวิตามินดีนะครับช่วงนี้เขาบอกว่าดีมากนะครับโดนแดดบ้างนะครับคนเกิดวันศุกร์นะครับอย่ามัวแต่หลบอยู่ในเงานะไม่ต้องกลัวผิวเสียนะครับสัปดาห์นี้การรับแดดการรับพลังการออกไปสดใสร่าเริงการมีความแช่มชื่นแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะครับจะนำโชคนำลาภมาให้แล้วก็ทำให้คุณมีโชคดีนะครับก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์โชคดีนะครับ